ป้าน้องจะตำ วันนี้ป้าน้องจะทำ ข้าวต้มไก่ทรงเครื่องนะคะ ตอนนี้ไก่บ้านเนี่ยมันเป็นไก่บ้านค่ะ พอดีซื้อมา แล้วก็ มันเหลืออยู่ที่แรกว่าจะต้มยำ ตอนนี้นึกอยากจะกินข้าวต้มร้อนๆนะคะ ไก่บ้านเขาเนื้อเขาจะเหนียว ฉะนั้นต้องเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ เราเอามาแช่น้ำก่อนนะคะ เราล้างอะไรเสร็จนะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำ20 นาทีหรือ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ต้มไฟอ่อนๆ จะให้มันเปื่อยเร็วก็เอาช้อนสเตนเลสใส่ไปคันหนึ่งนะคะ ครั้งแรกเราไม่ใส่อะไรเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเปื่อยเร็ว เพราะเราใส่ไปเดี๋ยวเขาจะไปรัดเนื้อทำให้เนื้อกระด้างค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เนื้อนุ่มนะคะ ก็สัก20 นาทีอะไรเงี้ย20 นาทีหรือจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ เราก็ใส่รากผักชีเข้าไปหน่อย แล้วก็ใส่เกลือ ดีเกลือลงไปประมาณหยิบมือหนึ่งค่ะ แล้วป้าน้องก็เอาพริกไทยใส่ไปสักครึ่งช้อนชาหรือ1ช้อนชาก็แล้วแต่เราชอบนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเปื่อย จะให้เปื่อยเร็วก็เอาช้อนสเตนเลสใส่ ลงไปคันหนึ่งแล้วคอยช้อนฟองนะคะ น้ำซุปเขาจะได้ ไม่ขุ่นค่ะ จะให้เขานุ่มนะคะ เรา ก็ ต้มค้างคืนไว้ค่ะ ก่อนนอนนะคะ ใส่น้ำให้เยอะหน่อย แล้วพอเช้าก็มาดูน้ำแห้งก็เติมนะคะ แล้ว พอนั่น ก็เอาใบเตยเนี่ยค่ะ ล้างน้ำตัดโคนนั้นออกนะคะ มันดินจะติดตรงโคนใบ แล้วก็เอาใส่ไปปิดฝาค่ะ ชักปลั๊กออกนะคะ ไม่งั้นกลิ่นใบเตยเขาจะจางค่ะ พอเราต้มเริ่มเปื่อย เราก็ตักมาทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เราค่อยมาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้น อย่าบางเกินไปนะคะ มันจะได้ดูเป็นเนื้อเป็นหนัง เราจะไม่หั่นร้อนๆนะคะ มีดมันจะเสียคมค่ะ นะคะแล้วก็หั่นให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวก็เอากระดูกใส่น้ำซุปไว้ เวลาที่เราต้มพอมันเปื่อยแล้ว เราก็ตักมาทิ้งไว้ให้มันเย็นค่ะ เราค่อยมาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นโตพอสมควรนะคะ ไม่อย่าบางมากไปนะคะ มันจะไม่น่ากิน นะคะ มันเป็นไก่บ้าน ฉะนั้นเราต้องต้ม ถ้าเผื่อเป็นไก่ธรรมดาก็ไม่ต้องต้มค่ะ เพราะไก่บ้านค่อนข้างเหนียว เวลาหั่นเนี่ย ต้องทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ไม่งั้นมีดจะเสียคมค่ะ นี่เครื่องข้าวต้ม ไก่บ้านนะคะ เนี่ยไก่บ้านป้าน้องต้มเปื่อยแล้วป้าน้องก็จะมาหั่นชิ้นหยาบพอควรนะคะอย่าให้มันบางมากนะคะมันจะเละ แล้วก็เนี่ยป้าน้องจะใส่เกากี้ค่ะ มันเป็นเครื่องยาจีนบำรุงสมองนะคะแล้วใส่พุทราจีนพุทราจีนใส่ทั้งลูก มันกินยากก็จะ หั่นเป็นท่อนๆมันจะสวยกว่าเห็ดหอมก็เหมือนกันค่ะก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมี น้ำปลาซีอิ๊วขาวพริกไทยนะคะ แล้วผักชีหั่นฝอยโรยหน้าค่ะ แล้วนี้มันจะมี กระเทียมเจียวเนี่ยเอาไว้เวลาเดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงไปผัดอีกทีนะคะเขาจะได้หอมเราไปผัด กระเทียมเจียวเนี่ยแล้วเราก็ใส่พริกไทยใส่น้ำปลาอะไรเติมในนั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักใส่ข้าวต้มนะคะเราจะไม่ลงไปในข้าวต้มเพราะเหลือเรายังใช้ได้นะคะ ตอนนี้ ป้าน้องก็จะกินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว น้ำจิ้มข่าเต้าเจี้ยวนะคะก็มีข่า แล้วก็มีพริกแดงเพื่อให้ช่วยให้สีแดงค่ะพริกชี้ฟ้าแดงค่ะมีพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็มีเต้าเจี้ยวนี่เราก็ไปล้างน้ำหน่อยไม่งั้นเขาจะเค็มนะคะ แล้วก็เราก็จะบีบมะนาวหรือส้มจี๊ดเนี่ยค่ะ ถ้าเผื่อเราจะให้น้ำมันเยอะๆเราก็เอาส้มเขียวหวานเติมครึ่งลูกนะคะ หรือจะใส่น้ำตาลก็ได้แต่ป้าน้องจะใช้ส้มเขียวหวานค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำข้าวต้มกันนะตำก่อนนะคะข่าเขาจะละเอียดยากค่ะ
ลง
เอาข่าลงตำก่อนแล้วก็ กับกระเทียมนะคะ เราจะทำน้ำพริกข่านะคะ ข่าลงตำกับกระเทียมแล้วเดี๋ยวค่อยใส่พริกชี้ฟ้าแดงตำหยาบๆนะคะใส่พริกขี้หนูตามลงไป ก็ตำหยาบๆแล้วเราบีบมะนาวราดไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่เต้าเจี้ยว แล้วน้ำมันน้อยเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะน้ำจิ้มจะต้อง3 รสเปรี้ยว เผ็ด เค็มแล้วก็4 รสหวานค่ะเราไม่ใช้น้ำตาลเราใช้ส้มเขียวหวานเนี่ยป้าน้องเคยทำไปทีแล้วนะคะเนี่ย
ขา
เราก็เอากระเทียมข่าเนี่ยโขก ข่าโขกกระเทียมโขกแล้วก็พริก โขกหยาบๆนะคะบีบมะนาวราด แล้วเราก็เอาเต้าเจี้ยวที่ล้างน้ำไว้เนี่ยค่ะ มาโขกหยาบๆแล้วก็บีบส้มจี๊ดราดอีกทีนะคะแล้วชิมนะคะ แล้วก็ใส่ส้มเขียวส้มจี๊ดส้มเขียวหวานแล้วเอามาผสมกันชิมว่ามันได้ที่หรือยัง มันจืดเค็มนะคะถ้าเผื่อมันไม่เค็มเราก็จะ เพิ่มซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ ก็ได้เต้าเจี้ยวนะคะจะกินกับ ปลานึ่ง หรือ ข้าวต้มปลา ข้าวต้มซี่โครงหมูก็อร่อยค่ะ นะคะน้องเขาก็ชิมนะคะ นะคะก็ได้น้ำพริกเทียมเนี่ยลงเจียวนะคะ ข้าวเจียวเสร็จแล้ว ก็เติมน้ำมันนิดหน่อยไม่พอก็เติมน้ำซุปในหม้อเนี่ยค่ะเนี่ย เราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะค่ะเราก็เอาไก่ที่หั่นไว้ลงผัดนะคะ เธอเอาพริกไทยใส่หน่อย เอาพริกไทยใส่หน่อย น้ำมันน้อยก็เติม เราจะใช้น้ำคุกคิกคุกคิกนะคะ น้ำในหม้อนี่ยกเททั้งหมดเลยก็ได้ ค่ะ กระดูกไก่ก็ใส่ไปเลย กระดูกไก่ก็ใส่ไปเลยนะคะ ถ้าเผื่อมีคนสูงอายุก็ต้องแยกไว้ต่างหากนะคะ แล้วก็ใส่ เนี่ยค่ะเห็ดหอมพุทราจีนเกากี้เนี่ยลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วชิมนะคะ เดี๋ยวชิมน้ำเนาะ เดี๋ยวมีน้ำข้าวต้มอีกค่ะเราเอาขลุกขลิกนี่ก็พอแล้วค่ะแล้วก็ชิมให้ รสเค็มนิดหน่อยนะคะ เราก็ กระเทียมเจียวแล้วก็ เอาเนื้อไก่ที่หั่นไว้ลงผัดนะคะ ผัดน้ำมันมันน้อยก็เอาน้ำซุป ที่ต้มไก่ไว้ลง แล้วเสร็จแล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่พุทราจีนเห็ดหอมเกากี้เนี่ยลงนะคะ แล้วก็เติมน้ำซุป กับกระดูกที่อยู่ในหม้อเนี่ยลงนะคะเอาน้ำขลุกขลิกถ้าเผื่อน้ำน้อยจะเติมน้ำอีกนิดนึงก็ได้นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าเราข้าวต้มเรามีน้ำอยู่แล้วนะคะ ค่ะก็ชิมนะคะแล้วเดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยเราจะไม่เอาลงในหม้อข้าวต้มนะคะ เพราะลงแล้วเนี่ยกินไม่หมดเนี่ยมันก็จะอืดทิ้ง เราจะ แยกไว้ต่างหากใครจะกินก็มาตักใส่ข้าวต้มเหลือเรายังมาทำต้มจืด หรือมาผัดกินได้นะคะผัดกับผักกินได้ค่ะอันนี้ ค่ะก็ใส่พริกไทยคนจันทร์ค่อนข้างใส่พริกไทยดูเดือดหน่อยนะคะ พริกไทยจันทร์ต้องระวังนะคะเขาไม่ปนนะคะของแท้นะคะรสจะค่อนข้างเข้มข้นและจัดค่ะ จะร้อนท้องนะคะเราต้มค้างคืนเนี่ย เขาจะเม็ดเขาจะบานสวยนะคะแล้วจะนิ่มถ้าเผื่อเราต้มเช้าเลยหรือใช้ข้าวเจ้ามาต้มเนี่ยเม็ดเขาจะไม่บานแล้วเขาจะกระด้างนิดนึงค่ะอันนี้ป้าน้องได้สูตรลับจากคนจีนค่ะเขาสอนให้นะคะ ตอนนี้ป้าน้องจะสอนกินนะคะข้าวต้มเนี่ย ถ้าเผื่อทางภาคกลางกินนะคะ เนี่ย ถ้าเผื่อมันเป็นเนื้อไก่ที่เราผัดไว้นะคะเราก็ตักมาใส่ นะคะ เราตักเครื่องของเราเนี่ยมาใส่ นะคะ ตักเครื่องมาใส่เสร็จ เห็นไหมคะป้าน้องถึงบอกว่าน้ำอันนี้ไม่ต้องใส่เยอะ เราก็โรยผักชีค่ะ ถ้าเผื่อภาคกลางกินนะคะ ป้าน้องก็จะใช้ น้ำพริกเต้าเจี้ยวเนี่ยค่ะใส่ไปข้าวต้มซี่โครงหมูหรือข้าวต้มปลาก็อร่อยนะคะอันนี้คือแบบภาคกลางนะคะ